สีน้ำตาลน่ะ อันนู้นลำไยนู่น เพราะถ้ามันคลอดอยู่กับเฮานี่ตั้งชื่อที่จำได้ ถ้าซื้อมากับเขานี่จำบ่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่ที่ฟร์ามเเพะ สวน๙ไร่ฟาร์มครับ พิกัดก็อยู่บ้านธาตุครับ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง มาพาพี่น้องมา เบื้องเกษตรกรครับเลี้ยงเเพะครับ มาหาประสบการณ์นะครับพี่น้อง ฟาร์ม9ไร่ฟาร์มนี่ครับ เจ้าของฟาร์มครับคุณพ่อแนะนำตัวนะครับ
ครับผม นายนราชัยธัญกิติชัยครับ
ครับผม
เจ้าของฟาร์มอยู่นี่แหละครับ
ครับ
อยู่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้นะ
ศูนย์เรียนรู้
เป็นศูนย์เรียนรู้ของ ระดับตำบล
ครับ
ครับ
ในเขตของ
ในเขตของตำบล
รัตนบุรีเฮานี่บ่ครับ
บ่ครับ
ตำบล
คืออำเภอเขามีนโยบายให้มีศูนย์เรียนรู้1ตำบล
อ๋อ
ที่ละ1ตำบล
ครับผม
อยู่นี่ก็ได้เป็นศูนย์เรียนรู้เพราะว่าอยู่นี่ก็ เฮ็ดแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ตามรอยพ่อ
ได้เริ่มโครงการนี้มาโดนยังครับ
เริ่มมา6 ปีแล้วครับ
อืม
ผมมาเริ่มจริงๆจังเมื่อ3 ปีที่ผ่านมานี่แหละ <laughs> เพราะว่ามันเบิ่งแล้วมันก็
<laughs>
เฮ็ดสวนเกษตร ทฤษฎีใหม่เนี่ยมันเงินทั้งนั้นเลยครับ
ครับผม
ถ้าเราได้ลงมือแล้วมันเราจะเห็นช่องทาง ทำมาหากินได้หลาย
ครับพี่น้อง
ครับถ้าเฮ็ด ตาม เกษตรทฤษฎีใหม่นี่ครับ
ครับผม
ผสมผสานหลายสิ่งหลายอย่าง
เอาคุณพ่อ พายางเบิงแพะนะครับ
ครับทั้งหมดครับ
มาเบิงแพะนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ตามคร่าวๆก็ถามคุณพ่อแล้วว่า น่าสนใจอยู่ครับแพะ
ครับ
แม่นบ่ครับพ่อ
ครับ
มันเป็นตาเลี้ยงเนาะ
คือ
มันมีข้อดีข้อเสียจังไดครับ
ข้อดีก็มีอยู่ครับ
พ่ออธิบายไปเลยเนาะ
ข้อเสียก็มี ข้อดีคือว่าปีหนึ่งมันสิคลอดลูกได้2 เทื่อ
ครับ
อย่างน้อยก็1โต สูงสุดก็4โตถ้าเลี้ยงแบบอุดมสมบูรณ์ได้
ครับผม
เบิ่งดูแลฉีดยายังดูแลดีๆนี่แฝด4ก็มี
ดู
แฝด4แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ หนึ่งตัวแหละ
นี่พี่น้อง
ครับ
นี่ครับเป็นแผลเลือด
วันนี้แต่หากว่าราคามันก็สิบ่สูงคือ
เป็นสายพันธุ์ใดเนี่ยคุณพ่อ
อันนี้อยู่นี่มีสองสายพันธุ์ครับมีพันธุ์บอเลือดสูง
บอเลือดสูงครับพี่น้องนี่ครับ
ครับอันนี้แล้วก็พันธุ์ ชาแนล
นี่ครับแดงๆนี่ครับ
อันนี้ชาแนลครับ
ใช่แนว
ชาแนล
ครับผม
อันนี้พ่อพันธุ์
ตื่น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 
ตัวคุณ
บ่เคยเข้ากล่องวะ
ทิดเป้ก็มาถ่ายทำอยู่
โอ้มาอยู่ปะ
ทิดเป้ก็มาช่องอมรินทร์ก็มา
นี่
2 ปีที่แล้ว
ของผมหนองไม่อยู่ครับกำลังหัดน้ำเพื่อนครับ
อ๋อ
อยู่บ้านปอนี่แหละ โอ้พี่น้องมันตื่นครับลงมาข้างล่างอีกแล้ว
ครับ
ของคุณพ่อแล้วมีตัวงามครับพี่น้อง ใส่คุณพ่อว่ามีตัวเปิดราคาตัวผู้
ตัวผู้ครับพ่อพันธุ์ครับ
นี่ครับพี่น้องผู้ใดครับสนใจพ่อพันธุ์ครับ
ครับแลมโบ้ แลมโบ้ซื้อแลมโบ้ฮืน
แลมโบ้
รอพร้อมพูดไปละขี้อาย
นี่ครับ สายเฮือนครับ ตามมาเบิ่งพี่น้องนี่สายเฮือนครับแลมโบ้
ครับ
โอ้เขาทาอยู่พ่อเปิดไว้หลายปานไหนครับ
15ไปเท่าครับ
15ครับ15ใบเท่าพี่น้อง ว่าหลายบ่ได้ <laughs> สวยครับสวย
สวยครับ
เอ้ย นี่
ยางทรงดี
คือผมเสียวกับพ่อจักดอก <laughs> คนไทยนี่แหละ <laughs> นี่ครับโต๊ะจีนเพิ่น
ครับ
บุฟเฟ่
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงแพะไม่ยาก
เอาคุณพ่อแนะนำเรื่องว่าไอ้อุปสรรคมันแพะนี่
อุปสรรค
ปัญหามันครับ
ปัญหาแพะนี่ถ้าเฮารู้เรื่องโรค ต้องเข้าใจนะว่าโรคแพะมันมีหยังแน่ๆครับ
ครับตัวนี้สำคัญเลยมั้ง
เพราะว่า ส่วนมากนี่พยาธิกับแพะนี่ของคู่กันเลยถ้าเฮาทายพยาธิ3 เดือนทายเทื่อนึง3 เดือนทายเทื่อนึงนี่บ่มีปัญหาครับ
ครับผม
ครับ เรื่องแค่นี้แหละครับ
ครับนี่พี่น้อง
เพราะแล้วก็มีเรื่องปอดบวมในนิดนึงแต่หากว่ามันก็น้อย
ครับครับ
ของถ้าถ่ายพยาธิดีร่างกายมันสมบูรณ์พวก โรคต่างๆก็สิบ่ค่อยมี
เอาเรื่องพยาธิมาที่หนึ่งนะพี่น้อง
ครับแม่นครับ
ถ้าเฮาทายพยาธิได้
ครับ
อื่นๆก็สิดีขึ้น
ครับ
โรคภัยก็สิบ่ค่อยปานใดนะครับ
ครับแม่นครับ
ถ้าพยาธินี่มานี่โรคก็ตามมาครับ
แม่นครับแม่น มีแค่นี้แหละเรื่องแพะ
เเพะเอาก็สิเหลือแต่โครง ก็สิเป็นโรค
ปอดบวมนี่ก็ มันก็สิรักษาช่วง หน้าฝนแค่นั้นแหละปอดบวม บ่ค่อย
คุณพ่ออาหารเสริมมีหยังเนี่ย
อาหารเสริมอยู่นี่เลี้ยงแบบ ผสมผสาน
ธรรมชาติ
ธรรมชาติกฐินหญ้า
ครับ ครับ
ถ้าแพะขุนที่เขาเลี้ยงโตงามๆนั่นเขาอาจจะขุนแต่หากเขาก็ต้องลงทุนสูงเนาะ
แม่ครับ
คือถ้าเฮาสิลดต้นทุนเขาก็ตัดกฐินแน่กฐินมันเฮาก็หลายอยู่แล้ว
ครับผม
เขาก็ให้หญ้า หาอาหารเสริมพวกเป็นพวก ไอ้เม็ดข้าวโพด
ครับ
เม็ดข้าวโพดซับ แล้วก็เป็นพวกอาหารงัวนี่แหละอาหาร งัวที่เฮากินน่ะให้งัวกินนั่นแหละแต่ว่าต้องให้หลายตัวนั้น
ครับครับ ครับ
มันเปลือง
<laughs> เอาแบบง่ายครับพี่น้อง
<laughs> ไอ้กฐินดีกว่ากฐินนี่ประโยชน์สูงสุดแล้วนี่
พี่น้องสำหรับพื้นบ้านเฮากะกฐินครับ
กฐินนี่แหละครับ
กับหญ้าทั่วไปครับ
แม่นครับ
เฮาบ่ต้องเน้นมากมายหัวอาหาร
เลี้ยงผสมผสานนี่แหละ
ครับ
ลดต้นทุน
เอากฐินนี่ก็อ้วนแล้วครับพี่น้อง
เนี่ยอ้วนตุกๆเลย
ต้นทุนเฮาก็จะได้ต่ำลงครับ
ครับ
โอ้บรรยากาศฟาร์มพ่อเรา บรรยากาศดีแฮงครับ พี่น้องบรรยากาศรอบๆเป็นตรงไร่ตรงนาครับ แม่นเบิดบอกคุณพ่อที่
แม่น9 ไร่ครับ ก็ซื้อตามฟาร์มแหละ9 ไร่ฟาร์ม
เราก็ แบ่งสรรปันส่วนให้ลงตัวครับพี่น้องมีดำนามีบ่อปลาครับข้างๆ
นี่เลี้ยงไก่เลี้ยงจิ้งหรีดพร้อม
โอ้คือเห็นได้
จิ้งหรีดก็มี
มีนักเรียนมาเบิ่งงานบ่ครับ
ครับ
โอ้ นักเรียนมา
เขา
เบิ่งงานพี่น้องกำลังมาครับ
แวะ หลายคนก็แวะมาเรื่อยอยู่
โรงเรือนคุณพ่อเราก็เฮ็ดได้ลงตัวครับพี่น้องเป็นโครงเหล็กเด้อครับ ก็ถือว่ามีต้นทุนโรงเรือนแน่
ครับ
แม่นบ่ครับคุณพ่อ <laughs> พี่น้อง
เลี้ยงแพะนี่
เริ่มใหม่ก็บ่ต้อง
เลี้ยงแพะนี่2
ผมว่า
ปีแรกนี่เฮาเลี้ยงเขา
ครับ
ปีที่3นี่มาเลี้ยงเฮา
ครับครับ
บอกเลยเลี้ยงแพะนี่ ปีแรก2 ปีแรกนี่ทนเอาแน่จักหน่อย
คุณพ่อฝากเรื่องโรงเรือนแหน่เฮาบ่ต้องจำเป็นถึงขนาดนี้ก็ได้แม่นบ่
ครับ บ่ครับเอาไม้เอาเศษไม้เอาหยังมาตอกหลอกใส่ก็ได้ครับ
เอาเฮา ผมคิดว่าเฮาเฮ็ดง่ายๆก่อนโรงเรือน
ครับ
แต่ว่าเฮามาเน้นที่โตเเพะครับพี่น้อง
แมนครับ แมนครับ
เอาสายพันธุ์เเพะเป็นหลักครับ
ครับ
เพราะว่าผมเห็นบางฟาร์มเพิ่น โรงเรือนเพิ่นเป็นล้าน
ครับแมน
แต่ว่าสายพันธุ์เเพะตอนนี้เพิ่นบ่ผ่านครับ มันเป็นเเพะพื้นบ้านแล้วก็โครงสร้างมันบ่ได้
ครับ แมน
ก็เกิดความท้อบัด
ครับ
ถ้าเเพะเฮางามนั่นจั่งใดก็ได้ขายพี่น้อง
แมนแมน
ผมอยากให้เลือกตรงที่โตสายพันธุ์มันดีกว่า
แมนครับเรื่องสายพันธุ์แล้วก็ การดูแล
ครับ
แค่นั้นเองเรื่องคอกนี่ไม่ต้องไปสนใจเลยครับ
คอกเอาง่ายๆพี่น้องอย่าไปลงทุนคอกหลายครับ
ง่ายๆเอา หาเศษไม้เศษหยังเข้ามาต่อก็ได้ <laughs>
มันจะ
ครับ
ผู้คนมาดูงาน
ดูงานดูอะไรครับ
โอ้มีเด็กๆมาดูงานด้วยครับ
แพะกับเจ้าของแพะ
อ๋อเจ้าของแพะ
แบะๆเลย
<laughs>
สวัสดีครับ
มายินดีให้คำแนะนำ
ครับ
อันนี้อาเธอร์
นี่บ่อาเธอร์
อันนี้ 11 เดือนแล้วนี่ เริ่มหืนแล้ว
สมได้ไหมครับ เงินบ่
หืนแล้วนี่ เริ่มหืน
15ครับเปิดที่15พี่น้อง
แลมโบ้ครับ
แต่ใน
เลมโบ้
สามี
โมเมนเลมโบ้อีสานเนี่ย
เขาทางใดแล้วนะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ครับ
นี่ครับ
ทางล่าพาจากกันไปครับ สวัสดีครับ
โอ้นั่นลูกหลานคนดี
ตัวแม่ครับ
เออมายืนนะยืนถ่ายรูปเลย หนูถ่ายอย่างนี้เลยถ่าย
ใช่เห็นเจ้าของเห็นคนเลี้ยงแพะน้ำแต่บ่เป็นแพะลำบากนะครับ
โอ้ย
แต่โรงเรียนไหนครับนั่น
น้ำคำค่ะ
น้ำคำ
แพะบ่มาหาเฮาเลย
แพะบ่มาหาเลย เขาไปไกลๆ
แล้วนี่ทางนี้แล้วทางนี้
เออมันมาเถอะนะมันจะกิน
เดี๋ยวเอากระถินมาเอากระถินมาหน่อยเอาดึงกระถินมา
ไปลูกหลานเอากระทิงมา เอากระทิงมา มาไหน
ไปด้านนี้เลย
มาถึงว่าขายไปเมื่อวานก่อน
ไม่ได้
3 ตัว ขาย ขาย ไปเฮ็ดพันต่อครับ ขาโต้แล้วครับ
นี่แม่
นี่เอาตัวนี้
เอามาล่อเอามาล่อเอามาล่อเออได้เลย
ตัวเดียวมาหันหน้ามาพวกมีไทยยังไง
เอาหน่อยมาไปมันดึงผมใหม่
โควิด หนูขายไปแล้วโควิดไปแล้ว
จำไม่ได้ครับพ่อ
น้องพี่
กับบอกคนกับอัน
อันนี้
คนมาจากวังน่ะ
เอาไปไกลๆนี่เนาะไทยไกลๆนะ
น้องมะลิ อันนี้น้องมะลิ
เพิ่งรู้ว่าหนู อันนี้ไว้ตัวไก่เบิร์ด
อันนั้นขาหมูสีน้ำตาลนั่น
ไอ้มันดึงหน่อยมันดึงแรงมัน
อันนู้นลำไยนู่น
เมื่อกี้คนเดียวเลยเอา
มีของกูมี
พี่จำซื้อมันได้เลยครับตั้งซื้อแล้ว
นะ
มันก็กันยัง
ว่าถ้ามันคลอดอยู่กับเฮานี่ตั้งซื้อที่จำได้อยู่
กูจะกินมันยังนี่
ถ้าซื้อมากับเขานี่จำบ่ได้
เอาตัวไปกิน
มีหอเนื้อ
เดี๋ยวก็หิว กินของตัวไหนมันตัวใหญ่
มันขึ้นทางเทิงนะโอ้
ครับ คือแพ้มันบ่ค่อยมันบ่สอบความซื่น มันจะขึ้นนอนนึงเทิง
แพ้มีเงิน แพ้เด็กเนาะ แน่นอน
แพะเมืองไทยนิยมเลี้ยงมีพันธุ์บอพันธุ์ชแนล
ตัวอิ่มยังตัวอิ่มแล้วให้ตัว
เลือดผสม แพะพื้นบ้าน
ก็ไปใส่นะมาให้กัน
ถ้าพันธุ์บอนี่เป็นแพะตลาด
จะต่อย
ขาย
คือน้ำหนักดี
แพ้ขายเนื้อ
ถ้าขายเนื้อน้ำหนักดี
กิน
ถ้าเป็นชแนลมันก็สิน้ำหนักบ่ค่อยหลาย
นี่แค่สวยงามบ่ครับ
เบะเบะ
แพะสวยงามมันสิกับพันธุ์บอนี่แหละสวยงาม
ตัวน้อยของอันผู้ใหญ่บ้าน ตอนป้อนนมมัน
อ๋ ออันนั้น
เอาจะหนีไปบ่ครับ
เอากระดูกมาหิว
บอ อันนั้นของคุณยายสุนิสารเป็นแพะ
ไอ้แพ้หน่อยมาไปตัวนี้คือมาหน่อย
เลือดผสมครับ
อ้าวหนู
เป็นแพะพื้นเมือง แพะทั่วไป
บอกให้มันแดกเลยมันจะกิน
ถ้าเป็นแพะตลาดกับพันธุ์บอนี่แหละ
เอามา
พันธุ์บอ
แล้วบ้านนี้เขาเลี้ยงหลายเลย
อันนี้ขาหมู
ครับ
เห็นอยู่ดูจับมันปล่อยอยู่นี่
อัน
พันธุ์บอมันงามสวยทรงสวย
เคยกินเนื้อป่ะครับเคยกินเนื้อไป
แซ่บ
ผมกินผมว่าโอ้ยบ่ผ่านเลยผมมามันเป็นน้ำพันบ่
บอมันอยู่ที่คนปรุง
มันคาวไหมครับ
บอนั่นแหละมันอยู่ที่คนปรุง
ยังคาวเลย
ไปมาเลยบอก
มันอยู่ที่คนปรุง
ขากินเป็นโตไปเลยครับตัวกินบ่ได้
โอ้ยถ้าเราลอง ปีใหม่ เอาจำเลยคือ